สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้มาเล่าให้ฟังหลังจากที่ได้ลองเปลี่ยนซอฟต์แวร์ Zigbee ในระบบ Home Assistant ที่บ้านของผม เดิมทีผมใช้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Zigbee2MQTT อยู่ แต่ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนไปเป็นซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า ZHA หรือว่า Zigbee Home Automation นั่นเอง คือคลิปนี้เป็นคลิปแบบว่าเรื่องเล่าลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้างนะครับลองเล่าให้ฟังดูบ้างนะครับว่าเปลี่ยนแล้วเป็นอย่างไร แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนแล้วเป็นอย่างไร ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะงงอาจจะไม่ได้อยู่วงการ Home Automation ผมขอเท้าความนิดนึงนะครับ Home Assistant คืออะไร Zigbee คืออะไรอะไรประมาณนี้นะครับ Home Assistant ก็คือเป็น ศูนย์กลางระบบ Home Automation นะครับหมายความว่าอุปกรณ์ทุกอย่างในบ้านของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟพัดลมแอร์อะไรทุกอย่างมันจะลิงก์เข้ามาที่แอปพลิเคชันนี้นะครับส่วน Zigbee นะครับมันเป็นโปรโตคอลหนึ่งหรือว่าวิธีการสื่อสารวิธีหนึ่งนะครับเราอาจจะคุ้นเคยกับ Wi-Fi Bluetooth RF อะไรพวกนี้พวกนั้นนะคือโปรโตคอลคือวิธีการสื่อสารอย่างหนึ่ง Zigbee ก็เป็นหนึ่งในโปรโตคอลพวกนั้นนะครับอ่ะทีนี้นะครับ ผมเปลี่ยนทำไมอ่ะทำไมผมถึงต้องใช้ตัวนี้นะครับคือเดิมทีเนี่ยอุปกรณ์ Zigbee นะครับหลายคนก็จะคุ้นกับพวกเซ็นเซอร์ตรวจความเคลื่อนไหวเซ็นเซอร์ประตูเซ็นเซอร์หน้าต่างรีโมทอะไรพวกนี้นะครับ เซ็นเซอร์พวกนี้ถ้าคุณจะใช้คุณก็ต้องใช้แบบว่า gateway ของมันด้วยนะหมายความว่าถ้าคุณมีเซ็นเซอร์ของ Tuya คุณก็ต้องมี gateway ของ Tuya คุณมีเซ็นเซอร์ของ IKEA คุณก็ต้องมี gateway ของ IKEA คุณมีเซ็นเซอร์ของ Philips คุณก็ต้องใช้ gateway ของ Philips แต่การที่คุณใช้ Home Assistant แล้วเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า dongle นะครับ dongle ตัวนี้ก็คือเหมือนเป็นตัวรับสัญญาณ Zigbee นะครับเราสามารถเอาเซ็นเซอร์ทุกยี่ห้อมาต่อกับไอ้ dongle ตัวนี้ได้หมายความว่าคุณไม่ต้องมี gateway อะไรเยอะแยะยุ่งยากอะไรให้มากมายนะครับใช้ dongle อันนี้เสียบเข้ากับ อุปกรณ์ที่รัน Home Assistant ของคุณนะครับในที่นี้ก็คือเป็น Raspberry Pi หรือเป็นคอมพิวเตอร์เป็นอะไรแบบนี้เสียบแล้วก็ลงซอฟต์แวร์นะครับซึ่งไอ้ซอฟต์แวร์ตัวนี้นี่แหละที่ผมได้เปลี่ยนนะครับลงไปในตัวนี้นะครับก็คือมันจะมีที่ 2 ตัวที่ใช้กันหลักๆ คือ Zigbee2MQTT กับ ZHA นั่นเองอ่ะเดิมทีนะครับผมใช้ Zigbee2MQTT อยู่ มันก็เป็นซอฟต์แวร์ที่หน้าตาสวยดีนะ pair อุปกรณ์ Zigbee มีกราฟิกให้ดูว่าอันนี้ต่อกับอันนี้ match กับอันนี้อะไรแบบว่า คือดูแล้วมันสวยงามดูแล้วมันใช้ง่ายนะครับ แต่ของมันน่ะมันมีจุดหนึ่งก็คือ มันจะคุยผ่าน MQTT นะครับก็ตามชื่อเลย Zigbee2MQTT นะครับหมายความว่ามันคุยกับเซนเซอร์ด้วย Zigbee เสร็จ มันก็ส่งข้อมูลไปที่ MQTT MQTT ก็เป็นอีกโปรโตคอลหนึ่งเป็นอีกวิธีการสื่อสารหนึ่งนะครับ ส่งไปที่ MQTT เสร็จ พอส่งไปแล้วนะครับ มันก็ถึงจะเข้า Home Assistant ของเรา มันดูหลายซับหลายซ้อนหลายต่อเนาะ ก็โอเคนะครับ ผมใช้ได้ปกติดี แต่มันก็จะมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับที่แบบว่าบางอุปกรณ์ไม่ support บางอุปกรณ์ช้า บางอุปกรณ์ pair ไม่ติด นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงลองเปลี่ยนมาใช้ ZHA ดูนะครับ ZHA เป็น ซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งอ่ะผมพูดว่าเป็นซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งแต่ไอ้ ZHA เนี่ยก็คือมันติดมากับ Home Assistant อยู่แล้วนะครับอ่ะส่วน Home Assistant คืออะไรก็ลองมาดูคลิปเก่าผมได้นะครับทีนี้ผมเปลี่ยนมา ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือการที่คุณจะเปลี่ยนอุปกรณ์ Zigbee เนี่ยอุปกรณ์ Zigbee มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการ pair นะครับการ pair ก็คือการที่ว่าเราเอาอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆอ่ะมาเชื่อมกับระบบของเรานะครับบางยี่ห้อก็อาจจะกดปุ่ม4วิบางยี่ห้อก็อาจจะกดเท่าไหร่4ที8ทีบางยี่ห้อเป็นหลอดไฟก็เปิดปิดสวิตช์7ทีอะไรแบบนี้นะครับการ pair พวกนี้นะครับมันคือการ pair ทีนี้พอคุณเปลี่ยนซอฟต์แวร์ใหม่ คุณก็ต้อง pair ใหม่ครับ ครับบ้านผมอุปกรณ์ 30-40 ตัวก็ pair ใหม่ทั้งบ้านครับ แต่ระหว่าง pair นั้นนะมันมีข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่งที่ผมเห็นแล้วแบบว่าก็ดีเหมือนกันครับก็คืออุปกรณ์ของอีเกียที่มันขายเฟอร์นิเจอร์ครับอันเดียวกันมันทำอุปกรณ์พวกนี้ด้วยนะครับอุปกรณ์ของอีเกียพอ gateway มันหายไปก็คือไอตัว dongle เนี้ยมันหายไปหรือว่าเปลี่ยนไปเนี่ย มันจะเข้า pairing mode ด้วยตัวเองประมาณนั้นนะเพราะว่าพอเวลาผมกด pair ในตัวซอฟต์แวร์ตัวใหม่ปุ๊บอุปกรณ์อีเกียมันโผล่ขึ้นมาทันทีเลยนะหมายความว่ามันเหมือนพยายามจะหาอยู่ตลอดเวลานะแล้วแบบว่าพอมันเจอว่าเข้า pairing mode ปุ๊บมันก็จะ pair ทันทีเลยนะครับก็เป็นข้อดีที่ว่าผมไม่ต้องปีนไปกด pair ผมไม่ต้องไปเปิดปิดสวิตช์ไฟบ่อยๆเพื่อที่จะให้มัน pair อะไรแบบนี้นะครับ แต่อุปกรณ์ยี่ห้ออื่นพวกแบบว่า S on off Tuya Xiaomi อะไรพวกนี้ก็ยังต้องกด pair อยู่อ้อเสี่ยวมี่จะมีนิดนึงก็คือ ถ้าคุณแบบว่าไปกดปุ่มมันทีนึงอ่ะบางทีมันก็แบบโผล่ขึ้นมาเลยเหมือนกันครับคือไม่ต้องกดค้างไม่ต้องกด pair กดแล้วมันก็โผล่ขึ้นมาเลยแต่ในที่นี้ก็คือผมเปลี่ยนแค่ซอฟต์แวร์นะเปลี่ยนแค่ซอฟต์แวร์ในตัว Raspberry Pi ของผมเฉยๆนะไม่ได้แบบว่าเปลี่ยน dongle นะครับยังใช้ dongle เดิมอยู่แค่เปลี่ยนซอฟต์แวร์ไปนะครับอ่ะเรื่อง pair ก็ผ่านไปนะครับใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงถ้าใครเห็นโพสต์ในกลุ่มของผมก็นั่นแหละผมก็ไปนั่ง pair ใหม่อยู่นะปีนนู่นปีนนี่เพราะมันเซ็นเซอร์มันติดอยู่ทุกที่ในบ้านไงอ่ะพอ pair เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับถามว่า มันมีอะไรดีขึ้นมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอย่างแรกเลยก็คืออุปกรณ์หลายๆอย่างที่ไม่ support ใน Zigbee2MQTT มัน support แล้วใน ZHA นะครับ ทำไมผมบอกอ้าวมันก็ติดอยู่ในบ้านคืออย่างนี้ครับผมอะชอบซื้ออุปกรณ์ Zigbee มาเล่น ก็ซื้อมาเล่นเรื่อยๆบางอุปกรณ์มันยังไม่ support ผมก็โยนเก็บลงกล่องเอาไว้นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ก็ปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนั้นแต่ทีนี้พอผมลองเปลี่ยนซอฟต์แวร์ผมก็เอาอุปกรณ์ที่ผมเก็บทิ้งไว้ในกล่องแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยลองเอากลับขึ้นมาแล้วมาลอง pair ใหม่ใช้ใหม่ดูหลายๆอุปกรณ์ก็ใช้ได้นะครับโดยที่ว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคือจะบอกว่า Zigbee2MQTT อ่ะมัน custom ได้นะมัน custom สามารถ add อุปกรณ์เองได้ทำอะไรได้แต่บางทีการ custom อุปกรณ์อ่ะผมมองว่ามันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ คือผมใช้แล้วแบบไม่ค่อยโอเคกับการ custom เองสักเท่าไหร่บางทีมันก็ไม่ครบบ้างมันอะไรบ้างนะครับคือแบบว่าสุดท้ายเราก็ต้องพึ่ง Official Support แบบว่าให้มัน Official จริงๆก่อนนะครับแต่ รู้สึกว่าในมุมผมนะคือ ZHA มัน support อุปกรณ์ได้ดีกว่าในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้คือถ้าใครมีประสบการณ์ต่างกันก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะเพราะว่าอันเนี้ยคลิปเนี้ยผมเป็นแนวแบบว่าเล่ามากกว่าคือไม่ได้เชิงวิทยาศาสตร์จ๋าขนาดนั้นจะเล่าให้ฟังแบบว่า เป็นประสบการณ์ที่ได้เจอมามากกว่าโอเคอย่างแรก pair อุปกรณ์ไปแล้วนะครับต่อมาก็คือเรื่องของการใช้งานนะครับเท่าที่สัมผัสได้ สัมผัส และวัดค่าเป็นหน่วย 9 <laughs> ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าคือผมอยู่บ้านทุกวันเนาะช่วงนี้ผมก็จะสัมผัสได้ว่าเฮ้ย motion sensor เราต้องเดินไปตรงนี้ใช้ประมาณแบบ3หรือ3ถึง4 ก้าว มันจะไฟมันจะติดไฟมันถึงจะติดต้องเดินไปจุดเนี้ยว่าแบบอยู่ตรงจุดเนี้ยไฟถึงจะติดแต่พอผมย้ายมาใช้ ZHA ผมรู้สึกว่ามันเร็วกว่าหมายความว่าจากที่ผมเดิน4 ก้าวผมเหลือแค่3 ก้าวไฟก็ติดแล้วอะไรแบบนี้นะครับคือรู้สึกได้ว่ามันตอบสนองเร็วกว่านะครับทั้งนั้นที่เป็นเซ็นเซอร์เดิมเป็นอุปกรณ์เดิมแค่เปลี่ยนตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นแค่เซ็นเซอร์ไอ้ motion หรือเปล่าผมก็ลองอย่างอื่นนะเพราะว่าผมก็มี automate พวกประตูพวกอะไรแบบนี้ถ้าพอเราเปิดประตูมันก็ไวขึ้นรู้สึกหลายๆอย่างไวขึ้นนะครับซึ่งอันเนี้ยผมมองว่า ถ้าหาเหตุผลจริงๆมันก็เป็นไปได้เพราะว่า Zigbee2MQTT มันวิ่งผ่าน MQTT อีกทีแต่ ZHA มันเป็น native ที่ฝังอยู่ใน Home Assistant เลยนะครับมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งได้ที่ว่าทำให้มันเร็วกว่านั่นเองมันไม่ต้องไปวิ่งผ่าน MQTT มันไม่ต้องมาทำอะไรนะครับก็รู้สึกได้ดีกว่ากับอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือการเปลี่ยนชื่อ entity เปลี่ยนชื่อเซนเซอร์ทั้งหลายใน Home Assistant นั่นแหละนะครับผมรู้สึกว่ามันทำได้ดีกว่า ก็คือเจ้าตัว ZHA อ่ะมันสามารถเปลี่ยนชื่อ ใน Home Assistant เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูดีกว่านะครับ นี่ถ้าผมเข้าไป ตัวนี้นะครับเนี่ยอย่างกดเข้าไปในนี้นะครับเนี่ยเราสามารถกดและ edit ชื่อได้แบบ จะบอกไงอ่ะ ง่ายๆเลยอ่ะคือเหมือนเป็น entity หนึ่งธรรมดาใน Home Assistant เลยนะครับแต่เจ้าตัว Zigbee2MQTT อ่ะเราต้องไปแก้ในหน้าแดชบอร์ดของมันเราต้องไปแก้นู่นแก้นี่แล้วมันถึงจะมาโผล่ใน Home Assistant อีกทีหนึ่งนะครับแต่ ZHA นี่คือแก้เหมือนเป็น entity ธรรมดาใน Home Assistant ได้เลยนะครับ ก็นั่นแหละนะครับแต่สิ่งที่มันหายไปนะครับก็คือ ความสวยงามครับ คือ Zigbee2MQTT อ่ะมันจะมีหน้าแดชบอร์ดที่สวยงามของมันอยู่ก็คือแบบว่าเป็นเรียงอุปกรณ์มีนู่นมีนี่มีรูปโชว์อะไรสวยงาม แล้วก็มีแบบ map ที่แบบว่าอันนี้เชื่อมกับอันนี้เพราะ Zigbee มันเป็นพื้นฐานมันเป็น mesh เนาะมันก็มี map เชื่อมนู่นเชื่อมนี่ให้ดูกันมีอะไรเยอะแยะนะครับแต่ใน ZHA ไม่มี มันเป็นหน้าแบบของ Home Assistant เลยนะมีชื่อเรียงมาเป็น device เรียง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 ลงมาแค่นั้นเฉยๆเลยนะครับ ส่วนหน้าที่เป็นไอตัว ไอ map มันมีนะครับ แต่มันก็เหมือนแบบเด็กทำ PowerPoint อะ <laughs> งงไหมคือมันเป็นวงๆแบบอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตรงนี้ดีกว่าconfig นะครับ แล้วก็ visualization อ่ะเนี่ย มันเหมือนแบบเหมือนเด็กทำ PowerPoint อะเข้าใจป่ะ คือมันไม่ได้มีความสวยงาม แต่โอเคนะ มันสื่อสารกับเราได้ว่าอุปกรณ์นี้เชื่อมกันนี้วิ่งเข้าไปอันนี้ คือมันสามารถซูมดูได้นะครับเนี่ย มันสามารถซูมดูได้แล้วแบบเออ มันก็เห็น มันก็เห็นแต่มันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่าสุดท้ายแล้วเปลี่ยนมาแล้วรู้สึกชอบไหม ผมมองว่ามันชอบกว่า ชอบตรงที่ว่ามันเร็วกว่า คือโอเค มันอาจจะไม่สวยแต่มองอีกมุมหนึ่งคือเราไม่ได้มาเปิดดูทุกวันไง เราใช้คือเราใช้เราเดินผ่านเซ็นเซอร์ทุกวัน เร็วกว่ามันก็ดีกว่า เพราะในชีวิตประจำวันเราก็ต้องการความเร็วแบบนั้น แต่แบบความสวยงามโอเคมันอาจจะไม่สวยเท่า แต่มันก็ใช้ได้ครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันความรู้สึกแรกหลังจากที่ได้เปลี่ยนซอฟต์แวร์ Zigbee นะครับจาก Zigbee2MQTT มาเป็น ZHA นะครับใครมีความคิดเห็นอะไรก็แชร์กันได้นะครับวันนี้ลองทำคลิปแนวใหม่ดูบ้างนะครับ ลองมาเล่าเรื่องให้ฟังดูว่าเล่าแล้วพูดคุยอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้แบบว่าทฤษฎีแบบว่า PowerPoint ขึ้นเหมือนอาจารย์สอนอะไรแบบนั้นนะครับ ลองดูนะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube และเว็บไซต์ลิงก์ทุกอย่างอยู่ในคำอธิบายวิดีโอสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ